เกมกรรมสัมพันธ์กับเกมชีวิต ตามปกติ ลำพังเกมกรรมไม่มีอะไรให้ต้องน่าวิตกกังวลให้ต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรน่ากลัว เกมกรรมน่ากลัวตรงที่เราเข้าไปสัมพันธ์กับมัน มีจุดที่ต้องคำนึงให้มาก ดังนี้ ความสำคัญของเกมกรรม เกมกรรมสำคัญตรงที่เมื่อเล่นเสร็จแล้ว เกมกรรมนั้นจะเข้ามามีบทบาทอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตของเรา เขาจะเข้ามาบัญชาการชีวิตเรา เขาจะเป็นดังเจ้าชีวิตของเราไปในทันที ไม่ว่าเราจะเล่นเกมกรรมนั้นเพื่อการใดก็ตาม เล่นเพื่อสนุกก็มีผล เล่นเพื่อทุกข์ก็มีผล ตั้งใจเล่นก็มีผลไม่ตั้งใจเล่นก็มีผล เล่นคนเดียวก็มีผล เล่นกับคนอื่นก็มีผล เกมกรรมทุกกระดานล้วนมีผลทั้งสิ้น ต่างแต่ว่าจะมีผลดีหรือผลร้าย ขอให้ตระหนักไว้ว่า เกมกรรมทุกเกมเดิมพันด้วยชีวิตของผู้เล่น ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเกมกรรม น่าดีใจอยู่บ้างที่ก่อนเล่นเกมกรรมทุกครั้ง เราจะเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุด เขายอมให้เราเป็นฝ่ายเลือกเล่น ยอมให้เราเป็นใหญ่ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเกมกรรมครั้งนั้น เราจะไม่เล่นเกมกรรมครั้งนั้น ไม่มีใครบังคับเราได้นอกจากเราจะบังคับตนเอง แต่ที่น่าเสียใจคือเมื่อเล่นเกมกรรมเสร็จไปแล้ว เราจะกลายเป็นเบี้ยล่างของเกมกรรมนั้นในทันที ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ หมากเกมกรรมจะเข้ามายึดแน่นติดอยู่ในตัวเรายิ่งกว่าเงาที่ตามเราตลอดเวลานั่นเสียอีก หมากรุกของเกมกรรมบวกขุนพล หมากรุกหรือขุนพลของเกมกรรมมีสองฝ่าย คือ ฝ่ายบุญกับฝ่ายบาป แต่ละฝ่ายจะมีเสนาประจำกองพลของตนอยู่ฝ่ายละสามเหล่าทัพ คือ เหล่าทัพของขุนพลกาย เหล่าทัพของขุนพลวาจา และเหล่าทัพของขุนพลใจ นี่คือหมากรุกที่เรามีสิทธิ์ใช้ได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจผู้ใดใครทั้งสิ้น จะใช้ในการไหนใช้ให้เขาทำอะไรเพื่อการใดด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ทั้งสิ้นตามใจเราจะสั่งการ ในที่จะทำให้เราได้เปรียบในเกมกรรม มีโอกาสอยู่มากที่เราจะได้เปรียบในการเล่นเกมกรรมทุกกระดาน เพราะเราเป็นใหญ่ในทุกกระดานของเกมกรรม ในที่จะทำให้เราได้เปรียบในการเล่นเกมกรรมทุกกระดานมีสองใน คือ หนึ่ง ให้มีสติปัญญา เมื่อเริ่มเล่นเกมกรรมทุกครั้งอย่าลืมใช้สติปัญญาเข้าไปกำกับเสมอ ในการเล่นทุกครั้งอย่าได้ขาดสติปัญญาทั้งสองตัวนี้ ต้องมีสติปัญญานี้กำกับให้ได้ หากจะให้เต็มขุมพลังของฝ่ายบุญจริงๆควรเสริมให้เต็มสูตร คือ ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและปัญญา สอง ให้พยายามรู้ทันเกมกรรม หากเรามีสติปัญญากำกับในการเล่นกระดานเกมกรรม เราจะสามารถมองได้ตลอดว่า เกมกรรมกระดานนี้จะมีผลเป็นอย่างไร ดังนั้น ต้องพยายามฝึกตนให้รู้ทันเกมกรรมให้ได้